เพื่อพระราชทานในวันนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นวันจังหวัดสระแก้วนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็
ท่านมหาวาสก สุรพลตังคประเสริฐนะครับดอกเป็นสีเทาๆนะฮะ ไปไปอยู่ตรงที่เทียนชนวนนะ พุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ติสรเนนะสหปัญ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะตะชามิ
กัจฉามิ
สัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ยามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นิตังวิโส ทะเย
สาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติ
ตาติยามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะครับเชิญทุกท่านได้ถวายเครื่อง
เชิญถวาย ภัตตาหารและเครื่องไทยธรรมนะครับ
นะครับทุกท่านก็ประนมมือสาธุนะครับสา ยอดเงินนะฮะยอดเงินเท่าไหร่ ที่แจ้งนะฮะยกมาทางนี้ นะครับในวันนี้เนี่ยถือว่าหินในช่วงแรกๆที่หลวงปู่ฮะหลวงปู่ทองใบลงมาไปทอดได้กี่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ประมาณสักสี่สิบล้านแล้วมั้งประมาณนะฮะผมผมจำยอดไม่ได้นะกันนะครับมายอดตอนนี้นะฮะ แต่พระคุณท่านก็ยังฉันเพลทันอยู่นะ นะครับพวกเราก็เป็นประชาติพร้อมนะครับพร้อมแล้วสาธุครับสาธุ สาธุ สา
ผ้าป่าเพื่อ มาถวาย ทอดป่าไว้ ที่ เดียว ท่านประสิทธิ์มอเตอร์แล้วก็ เพื่อความ
มาให้นะครับเรามอบให้โรงพยาบาลเดี๋ยวจะขออนุญาตข้างหน้านี้นะครับ รับพรจากพระคุณท่านนะครับเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่างทุกประการนะครับ นี่นะครับ เป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อนี้ นะครับทุกท่านทุกส่วนนะฮะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือมนุษย์เพื่อนมนุษย์กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับท่านพี่สมศักดิ์นะครับผู้สื่อข่าวยอด